นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุเทตยังจาคุมาเอขราชาหริสวานโนปตเวปปพาโสตังตังนัมาสามิหริสวานนางปตเวปปพาสังตยัชกุตาวิหเรมุทิวสังเยพรามนาเวทขวัสสะพะธรรมเมเตมีนโมเตจมังปาลยันตุ นามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญานโมวิมุตกานังนโมวิมุตติญาอิมังโสปริตตังกตวามันรัวจันตรติเอสนะอเปตยังชาคุมาเอกังราชาหัริสวันโนปทวีปภาโสตังตังนามาสามิหัริสวันังปท เวปปะปะสังทยาจะคุตตาวิหเรมุระติงเยะบรหมนาเวทะคุสัพพธรรมเมตตเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุพุทธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปัริตตังกาตวาโมโรวาสมะ i ภูเทตยังจะคุมาเอขรราชาริสวาโนปเวปพาโสตังตังนัมบาสามิหรเสวาณังปเวปพาสังตยาชขุตาวิหาเรมุทิวสังเยมรามนาเวทะขุสัพพะธรรมเมเตเมนณโมเตจมังปาลยันตุ นามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญานมวะวิมวะกานังนโมวะวิมวติญาอิมังโสภริตตังกตะวามวโรวจันติเอสนะอเปตยังจาคุมาเอกังราชาหริสวรนโนปตวิปภาโสตังตังนามาสามิหาริสวรังปต เวปปะสะสังทยาะคุตตาวิหาเรมุระติเงยพระมนาเวทะควสัพพธรรมเมตตเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุพุทธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปนิิตังกาตวาโมโรวาสมา I อุเทตยังจาคุมาเอขรราชาหริสวรรณโอปตเวปปพาโสตังตังนัมบาสามิหาเรสวรรณังปตเวปปพาสังตยาชกุตตาวิหาเรมุทิวสังเยปรามนาเวทขัวสพพธรรมเมเตเมณโมเตจมังปาลยันตุ นะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิญาณนะโมวิมุตานังนะโมวิม no, ุตติญาอิมังโสภริตตังกัตตวามัว so รูจันติเอสนะเปตยังจาคุมาเอกังราชาหันริสวาโนปะทวีปภาโสตังตังนามาสามิฮาริสวาณังปะท เวปปะสสังตยาจักุตตาวเวเรมุระติเงะพระมนาเวทะควสัพพธรรมเมตเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนามาตุพุตธานังนามาตุพุทธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกาตวามวโรวาสนา กาปิยูเทตยังจาคุมาเอกราชาหารีสวรนปะทเวปปพาโสตังตังนัมบาสามิหารีสวรนังปะทเวปปพาสังตยัชขุตตาวิหัเรมุทิวสังเยมพระมนาเวทะขคุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเต จำมังปาลยานตุนามาตุพุทธานังนามาตุพอดียานนโมววิมัวตานังนโมววิมัวติยาอิมังโสปันเรตตังกัตตวามัวรัวจันรติเอสนาอเปตยังชาคุมาเอกังราชาหันเรสวานโนะปะกะเวปภาโสตังตังนามาสามิ ภาริษวัรนังปทเวปภาสังทยาชคุตตาวิหเรมุระเตีงเยพรหมนาเวทะคูสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังบาลยานตุนามาตุพุตธานังนามาตุโพธิยานนามวิมุตตานังนามวิมุตติยาอิมังโสปริตฐังกตวา โมรวาสมากาปิุเทตยังกาคุมาเอขรราชาหรีสวันโนปะทเวปพาโสตังตังนัมบาสามีหาเรสวันนางปะทเวปพาสังตยาชควตาวิหารเรมุทิวสังเยพระมะนาเวทะขวัสสะปพะธรรมเมต เมือนโมเตชะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุพอดิยานมโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาอิมังโสภรีตังกัตตวามวันรัวจันรติเอสนาเปนตยังจาคุมาเอกังราชาหฤสวานวัปเทวิปภาโสตัง นังตังนัมาสามิหาริสวรณังบทตเวปปพาสังทายะจักขุตาวิหาริมุระติเงยับรหมนาเวทะโูสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนัมาตุพุทธานังนัมาตุพุทธิยานัโมวิมุตตานังนัโมวิมุตติยาอิมังโส วัปปริตตังกาตวะมุลโววาสัมกาปยิอุเทตยังจาคุมาเอกราชาหริสวาโนะปะทเวปะพาสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปะทเวปะพาสังตยาชคุตตาวิหเรมุทิวสังเยปรามนาเว จกขัวสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุพุทิยานะโมวิมุตขานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวามวนรัวจันรติเอสนาอเปตยังจักุมาเอกังราชาหันเรสวันโนะ ตเวปภาโสตังตังนามาสามิหันเรสวันังบาเทเวปภาสังทะยาจขุตาวิหัเรมุระติงเงยัพรหมนาเวทะขุสัพพธรรมเมเตเมนามัวเตจะมังบาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานามัววิมุตตานังนามัว โมติยาอิมังโสปริตตังกาตวาโมโทวาสมากะปิ อุเทตยังจาคุมาเอขรราชาหร so ิสวณโนปเทวปภาโสตังตังนัมาสามีหาเรสวันังปเทวปภาสังตยาชขวตตาวิหาเรมุทิวสังเยมพรามนาเวทคัวสัพพธรรมแมเตมณโมเตจมังปาลยันตุ นะมาตุู้ทานังนะมาตุโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาอิมังโสปะิริตกตังกตะวามุนณโรจันติเอสนะเปตยังกาคุมาเอกังราชาหิริสวานนปะบัเวปปะปัสโซตังตังนะมาสามิหิริสวานังปัตเ เวปปะสสันตยาจักุตตาวิหาเรมุระติเงยพระมนาเวทะขูสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนะมันตุพุทธานังนะมันตุพุทธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกาตวาโมโรวาสนา Субтитры создавал อุเทตยังจาคุมาเอขงราชาหริสวันโนปตะเวปภาโสตังตังนัมบาสามิหาริสวันนางปตะเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุทิวสังเยพรามนาเวทขัวสพปธรรมแมเตมนโมเตจมังปาลยานตุ นามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณนโมวิมุตานังนโมวิมุตติญาอิมังโสปริตังกัตถวามวันตุจนรติเอสนะอาเปตยังจาตุมาเอกังราชาหริสวรรณะปะโทวิปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณงปะท เวปปะสังทยาจคุตาวิหารมุระติเงยพระมนาเวทคขัวสัพพธรรมเมตเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุพุทธิยานะโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกาตวาโมโรวาสม

อุเทตยังจาคุมาเอกราชาหีสวันนวะทเวปภพาโสตังตังนัมบาสามิหีสวันนางปะทเวปะพาสังตายาชกุตาวิหเรมุทิวสังเยบรามนาเวทขัวสพปธรรมแมเตมนโมเตจมังปาลยันตุ นะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิญาณนะโมวีมุตตานังนะโมวีมุตติญาอิมังโสปะนเรตตังกตะวามวโรจันรติเอสนะอเปตยังจาคุมาเอกันราชาหัฤิสวรรณะปะเถวปะปาสตังตังนะมาสามิหริสวรรณงปะเ เวปปะสังตยาจักุตตาวิหเรมุระติเงยพรหมนาเวทะขัสัพพธรรมเมตเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนามาตุปุตตานังนะมาตุพุทธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโรวาสัม Da ba